สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดดอยมูเซอร์นะครับอันนี้เป็นดอยมูเซอร์ใหม่นะครับ มูเซอร์ใหม่เนี่ย มันจะอยู่ถ้าเรามาสายเอเชียนะครับก็คือจะเลี้ยวเข้ามาทางด้านแม่สอดนะครับผมแล้วก็มูเซอร์ใหม่ จะอยู่ด้านซ้ายมูเซอร์เก่าจะอยู่ด้านบนบางคนก็เรียกว่าตรงนี้เป็นมูเซอร์ล่าง แล้วก็ตลาดมูเซอร์บนด้านบนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูว่า ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับผมแล้วก็ของฝากของกินมากมายนะครับผม ไปดูกัน ก็ประมาณนี้มีลานจอดรถนะครับรู้สึกว่ามูเซอร์บนเนี่ยจะเยอะกว่ามูเซอร์ล่างนะครับแต่ก็สำหรับใครที่จะไปแม่สอดนะครับ เส้นที่จะไปแม่สอดก็แวะได้เพราะว่าอยู่ด้านซ้ายนะครับผม เนี่ยเมื่อกี้มีรถกับข้าวมาด้วยนะครับ รถกับข้าวก็จะมีของมีกับข้าวมีเนื้อนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะซื้อ เอา ซื้ออะไรนะ
มีแต่เนื้อหมู
มีแต่เนื้อหมูก็ได้หมดนะครับผม เดี๋ยวเดินดูด้านในนะครับผม พี่อัน
ครับ
อยากได้อะไรไหม
นี่เห็ดตับเต่าเว้ย
เดี๋ยวไป เห็ดตับเต่าเฮ้ยใช่เหรอ
นี่เขาบอกเห็ดตับเต่า
เอาจริงดิ ภายในโอ้โหจะโดนลิขสิทธิ์ป่าวะเนี่ยต้องพูดกวนๆหน่อยนะครับพูดกวนๆทำไงพูดกวนๆ
พวกมีปัญหาอะไรบ้างล่ะ
<laughs> พูดกวนๆ น้ำพริกหนุ่มอร่อยเดี๋ยวเราไปซื้อข้างบนก็ได้ มีข้างบนก็จะมีคล้ายๆตรงนี้เหมือนกันหมด แต่ถ้าซื้อก่อนก็ได้ถ้าชอบใจอะไรประมาณนี้ ไหน
เห็ดตับเต่าจ้าหน่อไม้ไหมจ้า
โอ้ เห็ดตับเต่า
จ้า
เห็ดตับเต่าผัดไข่อร่อยเนาะ
ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับเห็ดตับเต่า
อันนี้กิโลละ100เดียวค่ะ
กิโลละ100 เดียว เคยกินว่าแล้วอยากกินไหม
ไหม ซื้อไปลองกินก็ได้
เห็ดตับเต่ามันมีชนิดเดียวใช่ไหมเห็ดตับเต่าเนี่ย
ค่ะมีชนิดเดียว
ขึ้นอยู่ริมเท้าย่านางใช่ไหม
ไหมหน่อไม้ก็ช่วยซื้อหน่อยเนี่ยกองเดียว40ถ้าเอา3 กอง100เดียวจ้า
กองละ40นะครับผม
ช่วยซื้อหน่อย
หน่อไม้สด
ยังไม่ได้ขายเลยแต่เช้าแล้วพี่ชายช่วยซื้อหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ แครอท แครอทมินิแครอท แครอทน้อยอันนี้กินได้เลยนี่ฟักแมว นี่ หวาน ฟักแมว ผัดไข่ ฟักแมวผัดไข่เฮ้ยเราต้องซื้อแล้ว เฮ้ยเราเอาเลยป่ะเนี่ยแตง
ยังเดินก่อนพี่เก็บถือ
ขี้เกียจถือโอเคอันนี้อะไรเนี่ย
ตัว
ถั่วเห็ดตับเต่า100 เดียว กิโลละ100ทำไมถูกจัง ลิ้นจี่ดอย พี่อัน แหมจะเล่นในนี่แล้วหน่อยนี่ อะโวคาโดคาโดคาโด อันนี้นะครับผมแมคคาเดเมียนะครับ ราชาถั่วอร่อยมันกรอบโลละ180
เออแล้วไม่เดินซอยกลางก่อนอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่อันพามา
ไม่ผมเห็นตับเต่า
อ๋อเฮ้ยเผือกหอม อันนี้เคยกินไหมกิ่ง นี่
ยอดฟักพี่
ยอดฟักแมว ยอดลูกไอ้เมื่อกี้เนี่ย ยอดลูกไอ้เมื่อกี้นี้ ผักขะแหนง20 บาทเฮ้ยน่าผัดน้ำมันหอยอะ ขิงแก่ดอย ขิงแก่ดอยอ้าวว่ามีลูกประคำด้วยเหรอเนี่ย ลูกอะไรอะ พระเจ้า5 องค์เป็นไม้มงคลบูชาได้เนี่ย มันมีขิงดอยแก่ <laughs> น้ำผึ้ง ด้านหลังนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับผมมีไก่5 ดาวด้วยมีกาแฟสด โจโจ้ซางอันนี้เป็นต้นกาแฟนะกิ่ง อาราบิก้า ออกเหมือนกันนะ นี่ของมันต้องมีเดี๋ยวชี้คือน้ำผึ้งหรือชี้อันนี้
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อ๋อไม่ใช่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่สูตรสาวสะดุ้งนะ แม่ พี่อ่านปลูกกาแฟเปล่า
ต้นหอมหรือต้นกระเทียมนะ
อ้าวก็ตอนนั้นที่รัฐซื้อมาไง
ต้นอะไร
ลูกสน ลูกสนเดี๋ยวเราพา
เอาไปทำอะไรพี่
ประดับ เดี๋ยวเราไปอุทยานอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีอยู่เพียบ อันนั้นด้านหลังทางนี้จะเป็นต้นไม้นะครับผม เม็ดผักชีพริกแห้ง นี่ไม้เกี้ย ไม้เกี้ยเนี่ยไม้ติดไฟ มันจะหอมนะ เป็นสน ไม้สน ที่บ้านเราหมดหรือยังวะแอนไม้เกี้ยเนี่ย อันนี้ไม้แก่นฝางอันนี้คนละอย่างกัน
อันนี้หอม
ใช่เนี่ยถ้าไฟแช็กจุดปุ๊บติดเลย เอาไว้ก่อไฟ เวลาเราไปเที่ยวป่ากัน แจ่ม
เจ้าป่า
เอาละครับโอ้โห มันใหญ่ยังวะ นี่หอมย่างอร่อย ย่างแล้วมันจะนิ่มๆผักหวานป่า20 บาทโอ้โหหมูใหญ่หมูใหญ่มาก ทำไมคือใหญ่แท้ นี่เพียบเลย เห็นป่ะนี่ เครื่องผัดมีหมดเลยนะ พริกไทย มีไส้หมูด้วย หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้ของชาวบ้านนะครับที่ เข้าไปในป่าเขาไปหากันมานะครับผมเนาะ อันเนี้ยอร่อยมาก เนี่ยแม่มดเนี่ยอร่อยมาก เฮ้ยมะนาว20 บาทนะฮะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเคยกินไหมอัน
เคยคิด
น่าจะเคยกินกินเคยกินไหมเห็ดเผาะ
กันแล้วดังป้อ
ใช่กัดแล้วมันดังป๊ะ บางที่เขาเรียกเห็ดหอบเพราะว่ากว่าจะหาได้มันหอบเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะพี่
นี่อะไรอ่ะ อะโวคาโดไง
โอโลคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโด อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมจากไทยแลนด์นะครับผม โอ้ยเลือด เลือด ผักเยอะมากเลยอ่ะ สวรส สวรสหวานหวานจริงเหรอ เขาบอกหวานก็ต้องหวานนะเนาะ อะโวคาโด คือ7 นาทีครึ่งแม้อีกสัก2 นาทีครึ่งทำอะไรดีพี่อันเต้นโชว์ไหม
เดินไปข้างหลังน่ายังมีอะไรอยู่ว่า
ค่ะซื้อแตงกวาก่อน
ไปซื้อแตงกวา แตงกวา ลิ้นจี่ดอย
ว่ามันบางแง่ว
ดอยอะไรอ่ะ
ดอยมูเซอร์ไงพี่มันอยู่มูเซอร์ต้องดอยมูเซอร์
อ๋อเหรอ <laughs> 3 โล 100หน่อไม้
ซื้อไปกินก่อนโลนึงอีก2 วันมาอีก2 โลที่เหลือได้ปะ
<laughs> เฮ้ยหอมเลยรู้สึกหอม
ไม่มันไม่ฉ่ำไม่
อันนี้จะหวานหอมอร่อยแกะชิมไหม
ขอบคุณครับอ่ะ
ชิมได้ค่ะ
เก่งเก่ง
มีเทิร์นด้วย
เก่งนั้น
ชิมได้อ่ะ
ชิมได้ชิมสักโลได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
อันนี้ปลูกเองขายถูก
ปลูกที่นี่เหรอครับ
ใช่อันนี้ของที่นี่
หวานมาก อันนี้เขาเย็นอะไรอ่ะเย็นน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
หวานหวานหวาน
เอาโลนึง
เอาจัดไป เฮ้ยหวานหวานหวาน มีมะเขือเทศมีผัก เดี๋ยวเราจะไปซื้อแตงกวา มาถึงนี่แล้วต้องตามแตงเฮ้ยนี่พริกกะเหรี่ยงเหรอ เนี่ย ยังเผ็ดอ่ะ
มีแบบตำแล้วด้วย
หึ ไอ้ยะ
น่าสนใจ
เฮ้ยน่าซื้อกลับบ้านเนาะ พริกกะเหรี่ยงสีไปเงี้ย จะเผ็ดกระจุยนี่มะแขวนครับ กินพริกกะเหรี่ยงนี่
เก๊กฮวยพี่เนี่ย
มะแขวนเนี่ยย่างกับเอาไก่อะไก่หมักอะหมักไก่อะอร่อยมากมันจะออกหอมๆเปรี้ยวๆ อันนี้อะไรเครื่องเทศ เครื่องเทศมีอะไรบ้างครับผม
ก็มีตาลปัตรมี อะไรนะ
มีไมโครโฟน
สบงอย่าลืมเชียวนะหลวงพี่
เออ นะคะ พี่กระเดี่ยง
หัวเผ็ดไส้แตกค่ะ
อ้าวไม่มีใครอยู่ครับผม
ไม่มีใครขาย
ไม่มีใครขาย
ขายแทนกันไม่ได้
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
แตงกวา
แตงกวาอันนี้อะไรอ่ะมะเขือ มะเขือภาษาอีสานเลยนะ
บักเขือ
มะเขือ
บักเขือ
อ๋อ
บักแข้งเขือ
มะเขือ
3 อย่าง 50
เอา อันนี้เอาไหม
รวมได้ค่ะ
โอ้ยดูมะนาว
คือสองอย่าง ผักกูดดอย
นี่ละกันตำได้
อัน นี้อะไรอ่ะ
ถั่วไง
ถั่ว อ๋อ เออ ขอบคุณครับ ปึ๊บ ยวนยาเนี่ย
นี่กระเทียมโทน
อยากซื้อพริกอ่ะแม่ค้าไปไหนอ่ะ
ร้านอื่นแล้วไหมเอาเนาะ
แม่ค้าไม่อยู่อ่ะ
วางตังไว้เลย
20 บาท เฮ้ยอันนี้ดีปีป่ะเนี่ย150เนี่ยอย่างเผ็ดอ่ะมีแต่ร้านเผ็ดๆทั้งนั้นเลย มันต้องใส่ถุงครับ อันนี้ อะไรไหม
นี่ด้วยอ่ะ
อะไรครับ
กี่น้อยอ่ะเขาเรียกอะไรนะอ่าน
เออไปดูตรงนั้นไปดูนั้น
อะไร บักแง้วบักแง้ว
บักแง้วบักแง้ว
ลิ้นจี่น้อยมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม มันจะเปรี้ยวๆนี่ ลิ้นจี่น้อย
มะเขือ
มะเขือไอ้นี่นี่
บักแข้ง
มะเขืออะไรนะ
มะเขือส้ม
มะเขือคืน
มะเขือคืน
ไม่ มะเขือเทศ
อ้าวเหรอ
จริง
เอออันนี้มันคืออะไรอ่ะ โอ้โหแมงดาแท้ครับ ง้อป่าเฮ้ยนู่นง้อป่าอยู่ข้างหลังนะคือ ไหนครับ ไหนอ่ะเอาไปดูดิ สวรัตน์เอ้ยสวรัตน์ <laughs> สวรสหรือเปล่าสวรัตน์ชื่อใครวะ อ๋อนี่ลูกเนียง เนียงอร่อยกิโลละ10 บาทกินยังไงอะ ลูกเนียงเป็นไง เปรี้ยวใช่ไหมก็แย่งมันเปรี้ยวไง
ก็มันเปรี้ยวไง
อ๋อนี่ไงเหมือนกัน โอ้มะนาว
300
ฮะ300
น้ำเยอะ
โอ้โหอุ้ยนิ่มดีจังเลยว่ะ
น้ำเยอะ
ไม่นิ่มได้ไงใครเดินมันก็บีบ
พี่น้ำเยอะ
จริงป่ะ
โตพี่ฮะทำไมไม่ซื้อเนี่ย
โอ้ 50 บาท นี่ตำเป็นเดือนเลยนะ อันนั้นอะไรอ่ะ มะเขือเทศเหรอ โอ้แถวนี้ผักเยอะอะผักเยอะผักถูกอะเนาะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
กินทีผิวดีไปเลย
โอ้โห กินนี่ขาวเลยแหละ ขาวเลยละแก
ซื้อไปขายแม่งดีกว่าไหมมัน
ฮะ
ลูกละ7 บาท
ลูกละ7 บาท
โอ้มะเขือเทศถ้าเอาไปทำอะไรกินดีอะ
โอ้ย มาไอ้
เฮ้ยแอปเปิลเหรอ
ลูกเบลเลอร์เลย
แอปเปิลเหรอเนี่ย
น้องโรงเรียน ลูกเหนียงดอย
อีกคนพี่แอปเปิลใช่ไหมพี่ส่วนพี่ก็พูดง้อโรงเรียน
สาวรส <laughs> มองคนละอย่างกันนะฮะ งั้น ประมาณนี้นะครับผม
ไปข้างบนกัน
มูเซอร์ใหม่มูเซอร์ล่างเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนนะครับผมคลิปต่อไปไปดูด้านบนนะครับ เนาะจาน
ครับผม
จัดมา วับเลยดูคลิปนี้เสร็จวับไปด้านบน